ห้ามสวดคาถาชินบัญชร ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสแนะนำควรสวดมนต์ด้วยพระคาถาสำคัญ สามารถสวดที่บ้านได้ สวดได้ทุกคน ระบุคนที่ห้ามสวดต้องมีสิ่งไม่ดีติดตัว ถึงกลัวความดี ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะคะ รู้ไว้เพื่อปฏิบัติให้ถูกต้อง อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส แห่งรายการ The Ghost Secret ได้เปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับการสวดมนต์ ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวทางปฏิบัติของพุทธศาสนิกชน ซึ่งอาจารย์โอเล่ได้กล่าวถึงการสวดมนต์เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล อาจารย์โอเล่แนะนำให้สวดมนต์บทคาถาชินบัญชร ด้วยในบทหนึ่งของพระคาถามีบทอาตานาติยสูตร ในส่วนของบทคาถาส่วนนี้เป็นเสมือนเกราะป้องกัน ครอบตัวผู้สวด ป้องกันเพศภัย และยังเป็นเมตตาในตัว นอกจากนี้อาจารย์โอเล่ยังได้ไขข้อสงสัยที่มีการพูดถึงอย่างกว้างขวาง ทั้งในอดีตและปัจจุบันในโลกโซเชียลว่าห้ามสวดพระคาถาชินบัญชร เนื่องจากเป็นพระคาถาที่มีอานุภาพรุนแรงไม่เหมาะกับการสวดในบ้านเรือน ซึ่งอาจารย์โอเล่ได้ตอบว่าไม่เป็นความจริง เพราะคาถาชินบัญชรเป็นคำที่เป็นมงคล ต้องดูว่าคนที่อ้างว่าห้ามสวดพระคาถานี้ในบ้านนั้น เป็นคนที่มีสิ่งที่ไม่ดีอยู่กับตัวหรือไม่ มีอะไรที่ต่อต้านกับความดีอยู่หรือเปล่า สำหรับพระคาถาชินบัญชรนี้เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักตกทอดมาจากลังกา เจ้าพระคุณสมเด็จโต ค้นพบในคัมภีร์โบราณ ได้ดัดแปลงแก้ไข แต่งเติมให้ดีขึ้น เป็นเอกลักษณ์พิเศษ ได้เนื้อถ้อยกระทงความสมบูรณ์ แปลออกมาแล้ว มีแต่สิ่งสิริมงคล แก่ผู้สวดภาวนาทุกประการ พระคาถานี้เป็นการอัญเชิญพระพุทธานุภาพ แห่งพระบรมศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าที่เคยมาตรัสรู้ก่อนหน้านั้น จากนั้นเป็นการอัญเชิญพระอรหันต์ขีณาสพอันสำเร็จคุณธรรมพิเศษ แต่ละองค์ไม่เหมือนกัน นอกนั้นยังอัญเชิญพระสูตรต่างๆ อันโบราณอาจารย์เจ้าถือว่าเป็นพระพุทธมนต์อันวิเศษ แต่ละสูตรมารวมกัน สอดคล้องเป็นกำแพงแก้วคุ้มกัน ตั้งแต่กระหม่อมจอมขวัญของผู้ภาวนาพระคาถาลงมาจนล้อมรอบตัว จนกระทั่งหาช่องโหว่ให้อันตรายสอดเข้ามามิได้ มีคติความเชื่อตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าผู้ใดได้สวดภาวนาพระคาถาชินบัญชรนี้เป็นประจำอยู่สม่ำเสมอจะทำให้เกิดความสิริมงคลสมบูรณ์พูนผลศัตรูหมู่พานไม่กล้ำกลายไปทางใดย่อมเกิดเมตตามหานิยมเกิดลาภผลพูนทวีขจัดภัยจากพูดผีปีศาจตลอดจนคุณไสยต่างๆทำน้ำมนต์รถแก้วิกลจริตแก้สัพพโรคภัยหายสิ้นเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมีคุณานุภาพตามแต่จะปรารถนาดังคำโบราณว่าฝอยท่วมหลังช้างจะเดินทางไปที่ใดๆสวด10 จบแล้วอธิษฐานจะสำเร็จสมดังใจ พระคาถาชินบัญชรสวดอย่างไรให้เป็นประโยชน์ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้อย่างนี้ว่า เดี๋ยวจะบอกให้สวดชินบัญชรไปทำไมแล้วทำไมอาตมาถึงทิ้งพระคาถานี้ไว้ให้มนุษย์ทั้งหลายแล้วทำไมมนุษย์บอกว่าคาถานี้เป็นของสูงไม่สมควรจะสวดต้องเป็นพระเท่านั้นถึงจะสวดได้อันที่จริงไม่ใช่หรอกเดี๋ยวจะบอกให้สวดแล้วทำไมมันเร่าร้อนสวดแล้วทำไมมันฟุ้งซ่าน ตอนแรกอันที่จริงพระคาถาชินบัญชรนั้นเป็นการนำอัญเชิญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุณงามความดีของพระขีณาสพทั้งหลายเข้ามาประชุมธาตุในกายทุกทวารเรียกว่าปิดทวารทั้งหมดนั่นเองลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ทั้งหมดก็มาบรรจุธาตุกันหมดอยู่ในพระคาถามารวมมนุษย์นั้นอันดับแรกสวดกันแรกๆนั้นก็ให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วแผ่เมตตาก่อนก่อนจะสวดชินบัญชรพระคาถาถ้าสวดครั้งแรกจะเกิดความเร่าร้อนได้เพราะว่ามารภายในมันกำลังกระทบกับพระคาถานั่นเองกำลังล้างตัวมันเองนั่นเองการล้างครั้งแรกตอนนี้มันจะเริ่มเร่าร้อนเหมือนล้างพิษของร้อนมันก็จะออกมาทางกายผ่านทวารมันก็จะรู้สึกได้ว่ามันร้อนนี่แหละพอสวดไปบ่อยๆทำไมมันถึงสงบเยือกเย็นก็มันค่อยๆล้างไปเองแม้โยมสวดไปกลั้นกลืนน้ำลายลงไป มันก็เป็นทิพมนต์แล้วคาถานี้เมื่อต่อไปน้ำนั้นมันจะมีพิษมากเพราะว่าพิษมันจะเกิดจากพลังงานนิวเคลียร์จากเป็นพิษธรรมชาติเพราะคาถานี้เมื่อโยมสวด3 จบ 9 จบก็ดีเป่าไปที่น้ำน้ำที่เป็นพิษนั้นมันก็จะหายออกไปได้แต่จำไว้ใจต้องมั่นทำอะไรต้องกลั้นใจ ทำไมถึงบอกว่ากลั้นใจ ไม่ได้บอกให้กลั้นใจตายนะ ที่กลั้นใจในขณะที่เรากลั้นใจนั้น ใจมันว่างนั่นเอง จิตมันจะว่างต่อกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แล้วเราภาวนาพระคาถาอยู่ ก็เรียกใจ จิตมันมั่นในพระคาถา อานุภาพแห่งพระคาถานั้น มันก็จะมีมาก ดังนั้นแล้วการสวดสาธยายมนต์พระชินบัญชรนั้นต้องให้สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเสียก่อน แล้วแผ่เมตตาออกไป ถวายอาตมาก็ได้ จิตต่อจิตย่อมถึงกัน แล้วค่อยสาธยาย ชยาสนาคตาออกมา เข้าใจไหม แต่ก่อนสวดโยมต้องมีสมาธิเสียก่อน คือใจต้องปล่อยวาง อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเสียก่อน นั่นคือการแผ่เมตตานั่นเอง เพราะคาถานี้เป็นคาถาที่ว่าสัพพวิญญาณบางดวงจะรับไม่ได้ ก็ต้องแผ่เมตตาให้เขาเสียก่อน ให้เขารู้เท่าทันเสียก่อนว่าเราจะทำอะไร เพราะเทวดาบางคนก็รับไม่ได้ เพราะบารมีอาจจะไม่ถึง ก็นั่นเองถึงได้บอกว่าบางคนสวดไปแล้วเร่าร้อน ไม่สวดแล้ว เพราะเข้าใจผิด เพราะขาดตัวรู้ ก็เทวดาก็เลยเร่าร้อนตามไปด้วย อันนี้ต้องขอแผ่เมตตาเสียก่อน เข้าใจไหม น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และขอขอบพระคุณสำหรับที่มาจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี และขอขอบพระคุณอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสมาณที่นี้ และถ้าหากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ